สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับกระบวนการ call center ยังไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะฮะเพื่อนๆครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ก่อนที่ผมทำคลิปนี้ประมาณไม่เกิน30นาทีนะกระบวนการ call center ก็ใช้วิธีการ โทรเข้ามา เชื่อว่าเป็นการแปลงสัญญาณเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นบวกอะไรก่อนเป็นเบอร์เหมือนเกิดขึ้นอยู่ภายในประเทศนี่นะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็อ้างตัวว่าเป็น FedEx นะฮะแล้วก็มีเสียงเหมือนเป็นการบันทึกซาวเอาไว้อะ เป็นการลงเสียงแบบพวกซาว เอาไว้ให้เราฟังแล้วดูว่ามันน่าเชื่อถือจากนั้นให้เรากดศูนย์ กดศูนย์ไปปุ๊บเป็นคนไทยรับครับ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะบอกว่าเราเป็นลูกค้านะ พอผมได้ยินเสียงเท่านั้นผมก็เลย กลด่าไปเลย <laughs> ทันที <laughs> แม่ ก็บอกว่าเขารู้กันหมดแล้วนะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะช่วย เผยแพร่กันต่อนะครับบอกเพื่อนๆบอกคนใกล้ชิดนะฮะว่า มันยังมีกระบวนการเหล่านี้อยู่หลอกเงินเรานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้คุยกับผู้เสียหายที่ถูกกระบวนการคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ เสียหายไปนะฮะเกือบ 800,000 บาทเลยนะครับ ก็ต้อง เตือนกันอย่างต่อเนื่องแล้วกัน นะฮะดังนั้นใครเป็นผู้เสียหายก็แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตอนบ่าย 2:05 น.จนถึงบ่าย 3ทางไทย PBS นะครับ